อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเฮียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปิกมาอู้จ๋าช่วงสนทนาในวันนี้นะเจ้า อย่างที่บอกไป
ครับ
การสร้างวินัยในการออม พฤติกรรมของเฮานะเจ้าเฮาจะต้องมีการวางแผนบริหารจัดการชีวิตเฮาจะใด วันนี้เจ้าผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเฮาในวันนี้ต้อนรับเข้าสู่รายการกับท่านชนินทร์ เพชรไทย รองผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือเจ้า
ท่านรองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเอกคุณกิฟต์ครับ
ครับก็ได้มาอู้จ๋ามาขอคำแนะนำ
ได้ครับ
จากจังแบงค์ชาติแห่งกำหนึ่งนะครับเพื่อ
แม่นเจ้า
เฮาเองหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะได้เอาไปปรับใช้สำหรับตัวเก่าอาจจะเริ่มต้นใหม่ในปี67นี้ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าการออมของคนไทยในบัดเดียวนี้ครับ
ครับ
มีพฤติกรรมการออมเป็นจะได้พ้องครับท่านรองครับ
ครับดูตัวเลขสถิติก่อนนะครับ
ครับ
จากของสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมปี66นี้เองนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเงินคนไทยมีการออมประมาณ 93.5 ล้านบัญชีนะครับเปิดบัญชีเงินออมนะครับ
อืม
อืม
ครับ
แต่ว่า
เจ้า
81 ล้านบัญชีเนี่ยต่ำกว่า 50,000 บาทนะครับ
อืม
แล้วเจาะลึกลงไปอีกนะครับ 80% ของ81 ล้านบัญชีนั้นน่ะต่ำกว่า 5,000 บาทครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เจ้า
คิดว่าคนไทยยังออมน้อยอยู่นะครับ
อ
คื
ื
อการจำนวนตัวเลขบัญชีเนี่ยก็ถือว่าโอเคเยอะอยู่
ม
ใช่เยอะเยอะครับ
แต่พอไปดูส่องดูในบัญชีของแต่ละคนจำนวนเงินมันก็จะน้อย
<chuckles>
น้อยอยู่เจ้า
ต่ำกว่า 5,000 บาทเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
อ
นะครับ
ต่ำกว่า5,000 บาท
ืม
ครับผม
จะอี้แปลว่านั่นน่ะเราต้องมาบริวางบริหาร
อืม บริหาร
ใช่ครับ
บริหารจัดการ
แต่แล้วคืออันทะลองครับการออมเนี่ยมันเฉพาะเฮานับเฉพาะการแบบมีเงินเก็บในบัญชีอย่างเดียวก่อนหรือว่าแบบบางคนอาจจะซื้อเป็นสลาก
อา
บางคนอาจ
อืมเจ้า
ใช่ๆๆๆ
จะทำประกันชีวิตอันเนี้ยเปิ่นนับว่าเป็นการออมไหมครับท่านรองครับ
อันนี้ตัวเลขของสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยเป็นเฉพาะเงินฝากในบัญชีธนาคารนะ
อ๋
อืมเท่านั้น
ครับ ครับผม
อเฉพาะเงินฝากต่อ
เจ้า
อันนี้ไม่ได้รวมที่คุณเอกบอกนะครับผมครับครับ
อัน ครับครับอ๋อ
เจ้า
ครับ
ซึ่งบางคนอ่ะเผื่อว่าบางคนอาจจะแบบมีแบบนั้นนี่เนาะ
อามี ลงทุนในหุ้นอะไรอย่างงี้นะครับครับผม
ลงทุนในหุ้น ซื้อเป็นแบบสลากไว้ลุ้นรางวัลตัวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับใช่
เอาสตางค์ไปซื้อสลากหมดแล้วก็เงินในบัญชีมันเลยน้อยเอี้ยกะ
<chuckles>
<laughs> อาจจะเป็นโซนท่านเหมือนกัน
ครับผมครับ
เนาะเจ้าจะอี้แปลว่าการออมนี่มีความสำคัญ
ครับ
ครับผม
และสำคัญจะใดเจ้า
เราลองสมมุติตัวเองนะครับว่า
อืมเจ้า
ครับ
มีเงินเดือน20,000 บาทใช้หมดเลย20,000 บาทนะครับ
อืมเจ้า
ถ้าใช้หมดเลยโดยไม่มีเรื่องอื่นก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมการออม
ครับ
เจ้า
แต่สมมุติมีเรื่องเจ็บป่วยขึ้นมานะครับพ่อแม่เจ็บป่วยตัวเองเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุเราจะเอาเงินจากไหนมาใช่ไหมถ้าเราใช้
อื
อืม
หมดเลย
ม
นะครับไม่มีการ
ครับครับ
แม่นเจ้า
ออม และที่สำคัญที่เราอยากจะให้ทุกคนมีก็คือเงินออมเผื่อฉุกเฉินเงินออมเพื่อการเกษียณนะครับ60 ปีเราก็เกษียณแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แม่นเจ้า
หลังจากนั้นเราจะเอาเงินจากไหนถ้าไม่มีบำนาญนะครับคุณเอก
อื ม เขาควรจะต้องออมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยเหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
แม่นแล้วครับคือ การเจ็บป่วยเนี่ยมันบ่ได้บอกเขาล่วงหน้าว่า
แม่น
<chuckles>
เดือนหน้าเขาจะเจ็บเขาจะป่วย
ครับ
นะครับมันบ่ใช่การเจ็บป่วยอย่างเดียวภาษีสังคม
ถูกครับ
เดี๋ยวซองสีชมพูเอยซองขาวดำเอย
หลายๆอย่าง <chuckles> อา
<chuckles> ครับ
อะอย่างโมเนี้ยมันจะต้องแบบ
ยิ่งช่วงนี้เนาะ มันหนักขนาดเลยเจ้า
ใช่ครับ
ครับ
เราจึงอยากให้มีเงินออมเผื่อฉุกเฉินนะครับ
อืมเจ้า
ก็ประมาณ 3-6 เท่าของรายได้รายจ่ายแต่ละเดือนนะครับ สมมุติเรามีรายจ่ายเดือนละประมาณ 10,000 บาทนะครับ
ครับ
10,000 บาท
ขอให้ออมไว้ประมาณ
เจ้า
30,000 ถึง 60,000 บาทไว้ก่อน เผื่อฉุกเฉินเนาะ เผื่อมีเรื่องอะไรฉุกเฉินขึ้นมานะครับ
อืม ถ้าสมมุติยกตัวอย่างอย่างทอนรองบอกตะกี้ว่าเงินเดือน20,000
ครับ
พอได้20,000เสร็จแล้วเราควรจะออมจากประมาณของ20,000นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตามตัวเลขสถิติที่เขาสำรวจกันมานะครับประมาณ
ครับ
1 ใน 4 ของรายได้ครับ
หนึ่งในสี่ของราย
1 ใน4 ของราย
<chuckles>
ได้
ได้
ก็เยอะอยู่นะครับ
โอ้เยอะเหมือนกัน
ประมาณ 5,000
เยอะ
เนาะ
เนาะ
<chuckles>
ใจ
20,000
15,000เลยเหรอเอ้ยเก็บตึง
<chuckles>
เก็บ 5,000
5,000เลยอี
อาผมเรียนแนะนำแบบนี้ครับ
หนักอยู่นะ
ครับ
ถ้าเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยตัวเลขอาจจะน้อยลงหน่อย
ครับ
อาจจะแค่ 10% นะครับ
เจ้า
20,000 เราก็ออม 2,000 ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเงินเดือนเราเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะเข้าสูตร 25% ได้
อื
นะครับ
อืม
ม
มาออมช่วงท้ายแบบบอลลูน
ครับ
เพื่อให้มัน cover ส่วนที่
เริ่มจากน้อยๆไปก่อน
ใช่ใช่ครับใช่
จ้ะ จะอี้แนะนำว่าควรจะเก็บในบัญชีเดิมกับว่าควรจะมีแหมบัญชีเจ้า
จริงๆอยากให้แยกไปเลย เป็นบัญชี
อ๋อคนจะ
อืม
เก็บ
แยกแล้วบัญชีมันก็
เจ้า
ครับเราจะได้หรือไปซื้อสลากอย่างที่คุณเอกเรียนนะครับ
ครับครับ
สลากออมสินสลากธกส
อ๋อเจ้า
อืม
มันจะได้มีความยากในการถอนขึ้นมานิดนึงนะครับ
เนาะเพราะมันจะมีเงื่อนไขว่าภายใน3 ปีนี่ถอนไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออเขาก็จะอี้ไปตัวเพราะเราเคยเห็น คนโพสต์ลงเฟซว่าเคยมีไหมว่ายืมเงินยืมเงินตัวเก่ามา
อา
ยืมเงินแม่นๆ
ใจอ่ะ
ๆๆๆๆ
เปิ้นก็เลยต้องแยกบัญชีไง
จริงอยู่อย่างที่ท่านรองบอกว่าเงินเดือน20,000เก็บหมื่นเก็บ 5,000
เก็บ 5,000เจ้า
เก็บได้อยู่แต่สักพักหนึ่งขอยืมเงินตัวเก่ามาใช้
ยืม
คือเรียนอย่างนี้ครับถ้าเรายืมเงินตัวเองมาใช้อะต้อง
เจ้า
ครับ
รีบเอาไปคืนนะครับเหมือนมีวินัยนะครับแล้วก็อยากจะให้ทำแบบนี้ครับ
อืมเจ้า
เก็บออมก่อนเลยที่เหลือค่อยใช้จ่าย
อ๋
อ
ปกติเราจะใช้
อื
ม
เท่าไรเหลือค่อยออมใช่ไหมครับมันจะไม่เหลือออมให้เรา
ครับ อื
อื
นะครับ
ม
ม
<chuckles>
เพราะต้นเดือนมาเราจะมักบอกว่าให้รางวัลกับตัวเอง
ก่อน
<chuckles>
แล้วให้รางวัลกับตัวเองเยอะเกินไป
หมูกระทะ
หมูกระทะอันอย่างเอี้ยเนาะ
อะไรต่างๆ 12 12ที่ผ่านมาใช่
อ
ครับแม่นแม่
ไหมครับ
ามารัวๆ
น ฉะนั้นแล้วคือเจ้าโลมาเงินเดือนออกปุ๊บคือรีบ
เจ้า
เก็บเลยเก็บเลย
ออมเลยรีบเก็บเลย
ที่เหลือค่อยใช้จ่ายนะครับ
อืมอันนั้นก็เป็นแหมเทคนิคหนึ่ง
อืมออมก่อน แล้วก็ค่อยใช้หนี้
ใช่ครับ
ครับ
<chuckles> นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะ
<chuckles> เป็นอีกส่วนหนึ่งแม่นก่อเจ้า
ครับผม ครับ
ครับ
เจ้าแล้วในเรื่องของเทคนิคการออมล่ะเจ้าเราจะออมจะใดให้มันแบบไปถึงเป้าที่เราตั้งเอาไว้เจ้า
ครับ ครับ เริ่มแรกศึกษาตัวเองก่อนว่ารับความเสี่ยงได้ขนาดไหนเนาะ
ครับ
บางคนความเสี่ยงรับความเสี่ยงได้น้อยก็อาจจะแค่เงินฝากซื้อสลากซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับ
อืมเจ้า อืมเจ้า
ครับ
ถ้า ยอมรับความเสี่ยงได้สูงก็เป็นพวกหุ้นกู้
อ
อ
นะครับลงทุ
ืม
ืม
นในหุ้นตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับ
เจ้า
ครับ
แต่ก็ต้องศึกษาก่อน ว่าความเสี่ยงของบริษัทเป็นยังไงงบการเงินเป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่
อืมอืม
ดูแค่ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเดียวนะครับ
อืม
ซึ่งประโยคที่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ยังคงใจได้ในทุกยุคทุกสมัยอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับครับ และอยากให้เริ่มก็คือศึกษาตัวเองเสร็จใช่ไหมครับตั้งเป้า
ครับ
เจ้า
หมายด้วย ว่าเราจะออมเท่าไหร่ออมเพื่ออะไรก่อนอย่างเช่นเราอยากได้
อืม
โทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งก็ออมเพื่อซื้อมันนะครับ
ครับ
แต่การออมเนี่ยอยากให้ตั้งเป้าหมายชัดเจนเลยว่าสมมติโทรศัพท์ 20,000 บาทนะครับ
เจ้า
จะเก็บเดือนละ 2,000 บาท เป็นระยะเวลากี่เดือน
อืม
อื
10 เดือนอย่าง
นะครับ
ม
งี้เนาะเจ้า
ต้องเก็บให้ได้นะครับ
ครับ
แล้ว วางแผนเลยว่าจะเอาเงินจากไหนมาใช้ตัวนี้ก็คืออาจจะลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับก็คือต้องจดบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วเราจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในแต่ละเดือนมีอะไรบ้าง
เจ้า
เช่นค่าชานมไข่มุก
อืม ครับ
ซื้อหวยเท่าไหร่นะครับแต่ละเดือนอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะลดส่วนนั้น
เจ้า
2,000 มาเก็บออมไว้ใช้นะครับ
อืม
อืม
อ่ะคุณเอกนรินทร์
ตึงหมดตึงเสี่ยงต้องมีวินัยแต่ๆเลยเนาะ
แม่น
ถูกครับถูก
รสหมูกระทะเนอะ
ครับมันต้องมีวินัยสำหรับตัวเองจริง
เจ้า
คือการออมเนี่ยมันเหมือนการออกกำลังกาย
ๆครับ
ผมว่าทุกคนรู้ว่ามันดี
อืม
ครับแม่นแม่น
แต่มีกี่คนที่ทำสม่ำเสมอทุกวันใช่ไหมครับ
เจ้า
เพราะทุกวันนี้คนส่วนใหญ่อ่ะ หรือว่าผมก็ได้สมมติอยากได้โทรศัพท์มือถือขึ้นมือถือ
<laughs>
อ่า
เครื่องใหม่มา
อา
เจ้า
คิดแล้วว่ากู้สหกรณ์
ๆนั่น
เขากึดจะอีก่อนเขาจะมากึดว่าเราต้องออมเดือนละ
นั่น <chuckles>
เอ
2,000 2,000เพื่อเอามาซื้อ
อเพราะกว่ามันจะได้
ใช่ๆๆ
โทรศัพท์
ไงไอเอกเนาะแม่นเจ้า
กว่ามันจะได้แม่น
คือเรียนอย่างงี้ครับถ้าเราออมเนี่ย เราจะคิดว่ากว่ามันจะได้ 20,000นี่มันยากนะ
อืมเจ้า
ครับ
ทุกทีเรารูดบัตรปุ๊บเอ๊ะ 20,000มัน
แม่นแป๊บเดียวเจ้า
แป๊บเดียวมันก็ออกแต่ถ้าเราเก็บเองเนี่ยเราจะมีเอ๊ะถึงเวลาเราอาจจะไม่ซื้อก็ได้นะโทรศัพท์เนี่ย
อืม ครับ
อืม
เอาไปใช้อย่างอื่นใช่ไหมครับ
แม่นแม่นเจ้า
ซื้อทองดีกว่าไหม
อื
อา
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ม
เจ้า จะอี้แสดงว่ารายรับรายจ่ายเนี่ยการจดทำบัญชีนี่สำคัญ
สำคัญมากครับใช่
ครับ
มันสำคัญจะใดเจ้า
คือพอจดแล้วเราจะรู้เนาะเราขอแยกรายจ่ายที่จำเป็นกับไม่จำเป็นของเราด้วยนะครับ
ครับครับ
อาเจ้า
เรามาดูหมูกระทะเท่าไรกี่มื้อเนี่ยเดือนนี้
<chuckles> เจ้า
อืม
ต้นเดือนเรากินไปแล้วใช่ไหมครับ
อืม
เล่นหวยเท่าไรใช่ไหมครับ
ครับ
ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเหล่าเนี้ยผมว่าสามารถลดได้เนาะเอามาเปลี่ยนเป็นเงินออมนะครับอืม
อืมเจ้า
อืม งั้นฉะนั้นว่าแยกรายจ่ายที่จำเป็นผ่อนรถผ่อนบ้าน
อา
เจ้า
ก็อยู่
ใช่
อีกฝั่งหนึ่ง
อาครับใช่ๆๆ
แยกรายจ่ายฟุ่มเฟือยที่มาเป็นระยะระยะก็แยกไว้อีกต่างหาก
อา
เคยทำแต่มีความรู้สึกว่าคือเราอ่ะเงินเดือนเราเข้าแค่ครั้งเดียวแต่พอรายจ่ายเราจ่ายทุกวันน่ะ
เข้าครั้งเดียวอา
มันเยอะ
มันก็ใจหายเหมือนกันนะว่าโอ้
ไม่มีกำลังใจ
แม่น
เรา
ทำ <chuckles>
เจ้า
เสี่ยงสตังค์กัน
ใช่ๆ
วันหนึ่งเต้าอี้เลยกะอย่างเงี้ย
แต่ว่าการทำบัญชีอะมันจะหันเลยไง
ใช
ครับ
่
ว่ารายจ่ายอะหยังตี้บ่สำคัญบ่จำเป็นนะเจ้าที่อย่างที่ท่านรองเปิ้นบอกพอ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
หันปุ๊บเราจะได้ตัดตรงนั้นออกได้
ครับผม
อืม
เจ้าอืม
อันนี้ก็เดี๋ยวมาอู้กันเรื่องของการค้นที่เป็นหนี้นะครับก็ว่ามี
อาครับ
เจ้า
ภาระที่เป็นหนี้แล้วนะครับท่านรองมีข้อแนะนำก็ครับหรือว่ามีช่องทางในการแก้หนี้ให้กับพี่น้องประชาชน
อา มาเรื่องหนี้นะครับ
ครับ
เรื่องหนี้เราก็มีสูตรเหมือนกันเมื่อ
เจ้า
ครับ
กี้ออม1ใน 4เนาะ
อืมเจ้า
ครับ
แต่ถ้าเป็นหนี้เนี่ยอย่าจ่ายหนี้เกิน1ใน3ของรายได้ของเรา
หนึ่งในสามของรายได้
สมมุติมีรายได้10,000ห้ามจ่ายหนี้เกิน3,000
เจ้า
บาท
หือ
เราดู
อ๋อ
เอ๊ะ
เลยนะ
อ๋อ
แต่ละเดือนเนี่ยเกินไหม3,000 บาท
เกิน
อืมก็ <chuckles> บ่อยากอู้เลยอะ <chuckles>
<laughs>
เกินท่านรองผมว่าผมเกิน
ครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามหนี้ที่เราทำเนี่ยเราสำรวจอีกทีว่าเป็นหนี้ดีหรือเปล่า
ครับ
อ
การซื้อบ้านใช่ไหมครับซื้อสิ่งที่สามารถทำให้กลับมีรายได้กลับมาก็ถือเป็นหนี้ดีนะครับ
ืม
อ๋อ
สามารถผ่อนได้เนาะ
ครับครับ
ก็ดูความสามารถในการผ่อนชำระด้วย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่จะ ของมันต้องมีอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
แล้วก็รูดซื้อ 0% 10 เดือนเลย
แม่น เจ้า
อืม
0% 10 เดือนแรกอาจจะมีเงินพอใช้ใช่ไหม แต่10 เดือนต่อไปของอีกอย่างหนึ่งมันอาจจะทำให้เราไม่สามารถใช้หนี้ได้อันนี้ก็ขอให้แยกด้วยนะครับ
อืม เจ้ามันมีตึงหนี้ดีและหนี้บ่ดีกะเจ้า
ก่อนจะซื้อให้คิด ถูกครับถูกครับหนี้ไม่ดีก็ซื้ออุปโภคบริโภค
นี่
อ๋
อย่าง
ที่สร้าง
อ
ที่เราอยากได้
ความสุขให้กับตัวเองเกินไปอ่ะ
มันเลยบ่ดีอี้
มันเลยแบบนี้แต่ถ้าเป็นหนี้ดีก็คือเนี่ยผ่อนรถผ่อนบ้าน
<laughs> อา
อ๋อเจ้า
ถือว่าเป็นแบบได้ของเป็นชิ้นใหญ่
เป็นชิ้นเป็นอัน
เป็นชิ้นเป็นอัน
ซื้อรถปิกอัพมาขนของเพื่อมีรายได้กลับมาอันนี้ดีนะครับ
อ่าอ่าครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นหนี้ดีคือพอเรื่องของแก้ปัญหาหนี้ของรัฐอย่างเงี้ยครับถ้าลองเรา มีการฟังเสียงของประชาชนอย่างบางคนเนี่ยกู้จากคนนี้เอามาปิดกับคนนี้
เจ้า
อา
หรือบางคน ไปสมัครบัตรเครดิตของแบงก์นี้เพื่อมาใช้กับแบงก์นี้อย่างเงี้ยครับเจ๊เอียท่านลองมีคำแนะนำให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบภาวะเจอีอยู่ก่อครับ
อืมๆแม่น
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ
ครับ
อืมเจ้า
คุณเอก คนเราบางทีจะใช้การหมุนหนี้อย่างที่คุณเอกบอก
ครับ
อืม
แต่การหมุนหนี้แต่ละครั้ง ผมเปรียบง่ายๆเลย หนี้เดิมเรายังไม่มีแรงไม่มีปัญญาที่จะใช้นะฮะ
อืม
ครับ
เจ้า
เราไปกู้หนี้ใหม่เพื่อมาชำระหนี้เดิมเหมือนขุดหลุมฝังตัวเองลึกลงไปเรื่อย
อืม
อ๋อ
ๆเพราะฉะนั้นเวลาเป็นหนี้แล้วนะครับ สำรวจตัวเองปุ๊บยอมรับให้ได้ก่อนว่าเราเป็นหนี้ละแล้วจะผ่อนไม่ไหวละไปคุยกับสถาบันการเงินครับ
เจ้า อืม อืม
อื
ว่าเรา
ม
เดือนนี้รายได้ลดลงจริงๆนะ ขอลดการผ่อนชำระขยายเวลาไป
อ๋อ
อย่าไปใช้วิธีกู้ใหม่เพื่อมาชำระหนี้เดิมครับ
อื
อื
ม
มันจะยิ่งทำให้เราแย่ลงและแย่ลงและสุดท้ายวันหนึ่ง
ม ครับ
เจ้า
มันก็จะเป็นหนี้เสียทั้งหมด นะครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นหลักคิดที่ดีมาก
แปลว่าเราสามารถเข้าไปติดต่อกับธนาคาร
ครับ
ได้เลยครับได้เลย
ได้ อ๋อบางคนเปิ้นอาจจะบ่ฮู้เปิ้นบ่กล้าไป
ถูกครับถูก
คือ
อู้เจ้า
ให้ให้ไปแบงก์ใดแบงก์หนึ่งหรือว่าให้ไปแบงก์ชาติครับสมมุติไอ้กรณีที่อติว่า
<laughs> ครับ
เจ้า
เป็นบัตรเครดิตแบงก์กอแบงก์ขอแบงก์เงาะแบงก์งออย่างเงี้ยครับ
อืมเจ้า
ครับ
คนจะไปแบงก์ใดแบงก์หนึ่งหรือว่าสรุปที่จบที่แบงก์ชาติเลย
เอาอย่างนี้นะครับ
ครับ
list รายการว่าเราเป็นกี่แบงค์เนาะ
ครับ
อืมเจ้า
รายได้เท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เอาไปคุยกับแต่ละแบงค์เลย
อ๋อ
โชว์ให้เขาดูเลยว่า
อ๋อ
เรามีความสามารถเท่านี้จริง
ว่าเราเป็นนัก เป็นหนี้นัก
ครับ
ๆลดให้เราได้บ้างไหมถ้าไม่ลดเราก็จะเป็นหนี้เสียเนาะเพราะฉะนั้นขยายเวลามาให้ลด
เจ้า อ๋อ เจ้า
อัตราดอกเบี้ยให้เรานิดนึงอะไรเนี่ยครับ
อื ม
แบบนี้เข้าไปคุยกับเขาได้เนาะ
ครับครับ
แต่ถ้าไม่ได้รับความสะดวกสบายค่อยมาที่แบงก์ชาตินะครับเขาไม่ยอมทำให้นะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถมาที่12
อ๋อ ครับ
13ของแบงก์ชาตินะครับ
อื
โทรเข้ามาที่12
ม
13หรือ
ครับ
walk in ไปที่แบงก์ชาติสำนักงานภาคเหนือก็ได้นะครับ
ครับ
หรือเรามีอีก2ช่องทางก็คือ ทางด่วนแก้หนี้ อันนี้ก็คือสามารถลงทะเบียนในเว็บไซต์ของทางด่วนแก้หนี้นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นหนี้กับสถาบันการเงินใดก็ตามนะครับ
อืม เจ้า
เราก็จะส่งข้อเสนอเนี้ยขอลด อัตราดอกเบี้ยหรือขยายระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยส่งไปยังธนาคารต่างๆให้ท่าน
อืม อ๋อเจ้า
หรืออันที่2ท่านเป็นหนี้เสียแล้ว
ครับ
เกิน120วันนะครับแล้วเป็นหนี้พวกบัตรเครดิตพวกสินเชื่อบุคคลเนี่ย เราจะมีคลินิกแก้หนี้บายแซม ท่านสามารถเข้าใช้บริการคลินิกแก้หนี้ได้
ครับ
อันนี้ดอกเบี้ยจะประมาณ
อืม
3-5% เท่านั้นนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ขยายระยะเวลาการผ่อนชำระให้ท่าน
คลินิกแก้หนี้บายแซมนี่คือต้องไปติดต่อที่ไหนครับ
เข้าในเว็บไซต์เขาเลยมีครับนะครับแล้วก็ขอให้ท่านเป็นหนี้ไม่เกิน2ล้านบาทเป็นหนี้พวกสินเชื่อบุคคลบัตรเครดิตอะไรนี้ครับแล้วก็ยังไม่
ครับ
อืม
ถูกบังคับคดีนะครับแต่ว่าเป็นหนี้เสียแล้วนะครับ
อืม ครับคำว่าเป็นหนี้เสียนี่คืออย่างไรครับท่านรองครับ
เป็นหนี้เสีย เจ้า
ไม่ชำระเกิน120วัน
อืม
นะครับ
อ๋อ120วันก็สาม
แล้วก็สามารถไปติดต่อได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราชำระปกติแต่เราอยากจะติดต่อได้
อืม
ได้เลยก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเขาไปคุยกับเขาเนาะเอา
ก่อเจ้า
ครับ
statement หนี้
เจ้า
รายได้รายจ่ายเราไปคุยเปิดอกกับเขาเลยอย่าไปใช้วิธีหมุนเงินนะครับ
อืมอืม ครับครับ
มันจะทำให้ท่านยิ่งแย่ลงนะครับ
เพราะจังหวะนี้ทุกคนก็จะมีแบบชำระขั้นต่ำกับชำระตามจำนวนที่เขานั่นได้มันก็
อาๆๆใช่ๆๆ
เขาอาจจะไปขอเปิ่นบอกขอชำระลดลงกว่านี้
อาใช่ครับ
อีกอย่างเอี้ยนะครับ
ใช่ๆครับ
อ๋อมันก็จะมีวิธีทำอย่าง
แต่บอกเขาด้วยว่าความจำเป็นของเราคืออะไรเช่น
อืม
โอทีลดลงอะไรต่างๆเอาหลักฐานไปให้เขาดูเลยครับ
อ๋อ
อ๋อเจ้าก็คือต้องเข้าไปอู้นั่นนะ
อืม
ใช่ใช่ครับ
เจ้า
ครับครับ
ใช่ๆ
แต่อันเนี้ยยังแบบมีตังออกตีชัดเจนก็คือเพราะเรามีแบบเป็นบัตรเครดิตที่อยู่แล้วแต่พี่น้องประชาชนตีกู้หนี้นอกระบบอ่ะ
ครับผม อ
แม่นเจ้า
ตอนเนี้ยก็คือต้องเปิ่งการลงทะเบียนตีรัฐให้ลงทะเบียนอยู่จะอี้เหมือน
า
แม่นละเจ้า
กันเนาะเพราะเปิ่นก็จะได้แบบ
ใช่ครับ
ช่วยหาตังออกให้เหมือนกัน
ใช่ๆใช่ครับ
แต่เปิ้นบ่ได้ใช้สตางค์ฮื้อหนา
ครับ แบบเปิ่นบ่ได้ทรายให้นะครับ
เปิ้นบ่ได้ใช้ฮื้อ
คอเซ็นเตอร์อย่างก็ครับท่านรองตะกี้อ่ะ
12 13 ครับ
12 13
12 13นี่มันก็
เจ้า
ครับ
อ๋ออ่ะคุณผู้ชม
โทรไปเจ้า
12 13เนาะ โทรไปถามเปิ่นได้
ติดต่อได้
ได้ครับ
แม่นเจ้า แล้วถ้าเกิด การออมเงินอย่างที่บอกไอ้เอกมันอยู่ที่พฤติกรรมแต่ละคนแ
ครับ
ใช่ครับ
ต่บางคนน่ะแต่ก่อนเนาะที่เราเคยได้ยิน บ่มีหนี้
แบบมีหน้า ไม่มีนี่ไม่มีหน้า
<laughs>
อา
อย่าเขาก็จะแบบได้ยินกับนี่อยู่
ต้องบอกว่าอยากกึดจะอ้านแม่นก่อเจ้า
เห็นมาเยอะครับแบบนี้แล้วก็
ครับ
เออ
มันเป็นความสุขสบายหรือโชว์ทาง social เนาะว่าเรามี
ชั่วคราวเจ้า
รถมีบ้านมีมือถือใหม่อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่อยากให้ทำก็คือ คำนวณก่อนว่าเราผ่อนไหวจริงๆไหมที่จะออกมือถือใหม่ออกรถใหม่อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อืม
ครับ
คำนวณดูจริงๆนะครับความจำเป็นจริงๆเราจำเป็นแค่ไหนนะครับ
อืม
แม่นละ
แล้วถ้าเราสะดวกสบายตอนนี้แล้วเราคิดไหมเกษียณเรามีเงินไหม
เจ้า อืมแม่น
ครับ
นะครับบางคนเนี่ยเกษียณไปยังมีหนี้ติดมาอีกเยอะเลยหนี้สหกรณ์หนี้ต่างๆนะครับมันทำให้การเป็นหนี้มันเป็นทุกข์นะครับ
อืม ครับครับ
ใช่ไหมครับมันไม่ได้เป็นความสุข แต่ถ้าเรามีเงินออมมีเงินเก็บพอใช้เนี่ยผมว่ามันมีความสุขชั่วชีวิตเราได้นะครับ
อืม ครับ
ครับ
ยอมลำบากวันนี้ในการออม
ถูกครับ
แม่น
ในการอดเอาแล้วก็คอยสุขสบายในภายหน้าจะดีกว่าดีกว่าตีสนุกกันม่วนตอนวันเนี้ยแล้วก็
เจ้า ตอนนี้
<laughs>
มีหนี้ก้อนใหญ่ตอนอายุนักอีเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แม่นเจ้า
อืม
อันฮือท่านรองได้อวยพรปีใหม่
ครับ
เพื่อสำหรับคนที่เปิ้นอยากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของการออมเงินการเป็นหนี้อย่างต่างๆนะเจ้า
ครับ
ครับ
ผมว่าคนไทยโชคดีก็คือมีวันปีใหม่นี่แหละ
ครับ
มันเป็นวันที่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีก็ขอละทิ้งไว้ในปีเก่านะครับ
เจ้า
ครับ
อืมเจ้า
เริ่มพฤติกรรมการเงินที่ดีในปีใหม่ขอให้ท่านมีเงินออมแล้วก็มีหนี้ที่ ดีนะครับ มีสุขภาพหนี้ที่ดีด้วยนะครับ
<laughs>
สุขภาพหนี้
ครับ สุขภาพ
ที่ดี
สุขภาพกายสุขภาพหนี้ที่ดีแล้วก็มีเงินออมนะครับอวยพรให้ทุกท่านนะครับ
เจ้า
ครับก็ ปี67อ่ะเริ่มใหม่สำหรับการออมอย่างตีท่านรองได้บอกไว้นะครับว่าต้องออมแต่ใดครับ
เริ่มใหม่แหละ เจ้า
1 ใน 4
1 ใน 4
1 ใน 4
แล้วก็การเป็นหนี้บ่ควรจะจ่าย
เกิน 1 ใน 3
เกิน1 ใน 3ของเงินเดือนที่มีอยู่
ท่องไว้
ท่องไว้
แล้วก็กลับ
ครับ
ท่องไว้
ไปทำบัญชีรายรับ
รายรับ
รายรับราย
รายจ่าย
รายจ่ายตัวเหมือนกันนะ
จ่าย
เจ้า
ครับ
ครับ
ก็ช่องทางอย่างตีทันลองได้บอกไว้นะครับ1213แล้วก็ไปตีธนาคารตีเฮาถือบัตรเครดิตอยู่
อืมเจ้า
ครับ
ไปอูจ่าไปต่อรองเปิ้นได้หรือเข้าไปในเว็บไซต์
ครับผมครับ ทางด่วนแก้หนี้ถ้าเป็นหนี้เสียก็คลินิกแก้หนี้
ทางด่วนแก้หนี้
คลินิกแก้
คลินิก
นะครับ
หนี้
แก้หนี้คลินิกแก้หนี้ที่เป็นหนี้เสียนั่นหมายความว่าไม่ได้จ่าย 120 วันที่เฮาบ่ได้
120 วันเจ้า
ใช่ๆๆอีกอันหนึ่งลืมไป
จ่ายเนาะ ครับ
มีให้คำปรึกษา
เจ้า อาเจ้า
ชื่อเว็บไซต์หมอหนี้เพื่อประชาชนด้วยนะครับ
อืม
อ๋อเป็นเว็บไซต์จื่อจี้เลยครับ
ครับผม
หมอหนี้
มีหมอ
เพื่อ
เพื่อ
นี่
ประชาชน อันนี้เป็นให้คำปรึกษาเฉยๆนะครับ
ประชาชน อ๋
อ๋อเจ้า
ครับ
อ
เผื่อใครแบบอยู่ในภาวะแบบเครียด
ครับ
วิตกกังวลบ่ฮู้จะไปตังใดไปไหนดีอะหยังอย่างใด
ได้เลยครับได้เลยครับ
ก็ลองปรึกษากันดูนะ
เจ้า อืม
ได้ครับ
ครับก็อ่ะเป็นแนวทางที่เขาจะได้ใจกันสำหรับการออมเงินเพื่อเป็นตั้งออกในการแก้หนี้ได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านรองชนินทร์ เพชรไทยรองผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือที่มาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้ขอบพระคุณท่านรองครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณเจ้า
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันกำเดียวก่อนแล้วก็ช่วงหน้ามาติดตามช่วงต่างๆของรายการกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ